คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
ครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ คุณต้ายังติดภารกิจนะครับ ผมกับอาจารย์รอบทิศก็เลยรับหน้าที่ในการดำเนินรายการกันสองคนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงๆเป็นเรื่องที่คุณต้าแนะนำมานะครับ เพราะว่าเขาอยากจะรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับผีชนิดหนึ่งที่อ่าพอดีมีการไป มีมีคนไปเล่าในรายการ The Ghost Radio พอดีเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ ผีม้าบ้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นตอนอาถรรพ์ผีม้าบ้องนะครับ ซึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่อ่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผี หลายคนฟังแล้วอาจจะงงว่าผีม้าบ้องคืออะไร แล้วก็จริงๆแล้วในยุคนี้ยังมีผีม้าบ้องอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราเคยฟังเรื่องต่างๆเหล่านี้น่าจะเกิดขึ้นมานาน ส่วนมากน่าจะเป็นเรื่องราวที่หลายสิบปีผ่านมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศ สรุปใจความสั้นๆจาก เทปของ The Ghost Radio นะครับ เกี่ยวกับอาถรรพ์ผีม้าบ้องว่าเป็นมาอย่างไงบ้างครับผม
ครับก็เดี๋ยวเราสรุปเนื้อหาก่อนแล้วค่อยมาคุยรายละเอียดกันอีกทีนะครับ สำหรับเรื่องอาถรรพ์ผีม้าบ้องนี่จะเป็นเรื่องของคุณทรายนะครับซึ่งก็เล่าย้อนกลับไปถึงรุ่นแบบคุณทวดอะไรประมาณเนี้ย ที่แบบสมัยก่อนยังอยู่กลางป่ากลางเขาไม่ได้มีบ้านเมืองไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือสมัยก่อนเวลาเขาไปสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ก็จะไปหาสถานที่ที่จะแบบ เป็นไร่ทำไร่ทำนาเพาะปลูกได้แล้วก็เวลา จะซื้อของอะไรบางทีก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรในฮ้อย หรือมีอะไรพวกอย่างเงี้ยที่แบบเอาของใส่เกวียนมาแล้วก็เวลาเวลาซื้อก็ไม่ได้ซื้อด้วยเงินแต่แบบเอานั้นมาแลกกับอันนี้เอานี้มาแลกกับข้าวอันนี้แลกน้ำปลาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ขบวนคาราวานขายของเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านของน่าจะเป็นรุ่นคุณทวดเก่าๆหลายหลายสิบปีนะ
ครับ
แล้วก็ เขาก็คุณทวดรุ่นคุณทวดเนี่ยเขาก็ถามว่า มีของเด็ดอะไรบ้างเพราะคนสมัยก่อนเนี่ยอยู่กลางป่ากลางเขาเขาก็มักอยากจะมีของขลังไว้ติดตัว จะได้แบบว่ากันผีกันสิ่งไม่ดีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพอถามถึงของเด็ดเขาก็เลยไปค้นมาให้ไปเปิดในหีบออกมาให้เป็นคล้ายๆเป็นม้า
อืม
ตัวดำๆตัวนึงเป็นรูปปั้นรูปม้าแล้วเขาบอกอันเนี้ยแหละขลังที่สุดเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วถามว่าต้องแลกเท่าไหร่รู้สึกว่าจะแลกแบบข้าวเป็นถังเลยซึ่งมันเยอะมาก
ครับ
เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เยอะไปไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยไปถามแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย คุณพ่อคุณแม่ก็เลยบอกว่าอย่าเอาเลย
อืม
อย่าเอาเลยเพราะว่าของพวกนี้มันน่ากลัวแล้วโอ้โหมันแพงแต่ปรากฏว่าคนที่อยู่บ้านข้างๆอ่ะสุดท้ายก็ไปเอา
อืม
เอาไป แล้วก็เลยเรื่องก็เลยเกิดกับบ้านข้างๆขึ้นมา
ครับ
ก็คือ ผีม้าบ้องเนี่ยในเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้บอกวิธีการเลี้ยงชัดเจนแต่บอกว่าก็คือจะต้องเอาพวกเลือดสดๆเนื้อสดๆมาเลี้ยงแล้วไม่ใช่เลือดสดๆที่แบบไปซื้อในตลาดด้วยคือต้องแบบฆ่าตรงนั้น
อืม
ต้องฆ่าต้องปาดคอตรงนั้นต้องกรีดเลือดตรงนั้นแล้วก็เอาสดๆอย่างนั้นจริงๆอ่ะมาเส้น
ครับ
และปรากฏว่าพอบ้านนั้นเขาเลี้ยงไปได้ระยะหนึ่งคงด้วยความว่ามันมันมันทำยากกับบางทีก็ไม่มีเวลาบางทีก็อะไรต่างๆสุดท้ายเขาก็ไม่ไม่ได้ทำเองก็ไปซื้อจากตลาดหลังๆก็แบบไม่ซื้อเลยทีนี้ก็แบบว่าพอชักขี้เกียจอะพูดง่ายๆก็ก็ไม่ได้อะไรก็วางบูชาไว้เฉยๆปรากฏว่าพอเริ่มเป็นแบบนั้นปุ๊บก็เกิดเรื่องขึ้นก็คือคนที่เอาไปบูชาที่บ้านนั้นเนี่ยก็รถมอเตอร์ไซค์คว่ำตาย
อืม
แต่ว่ามีคนมาเล่าว่าก่อนที่เขาจะมอเตอร์ไซค์คว่ำตายเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเขาได้ยินเสียงเหมือนม้าแล้วพอเขาหันกลับไปแบบว่าก็เห็นเป็นม้าตาแดงตัวใหญ่อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ก็ตกใจแล้วก็หักหลบแล้วก็ตกลงไปในคลองแล้วก็เสียชีวิตซึ่งอันนี้มันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่าอาจจะแบบเป็นอุบัติเหตุก็ได้ และปรากฏก็มีเรื่องมาเกิดต่อกับคนในครอบครัวก็คือ
อืม
กลางดึกแล้วได้ยินเสียงม้าร้องแล้วก็แม่ของเขาหรืออะไรสักผมก็จำไม่ได้เป็นใครนะก็ลงไปดูว่าปรากฏว่าเป็นไอ้ม้าตัวตาแดงๆก็ตัวใหญ่มากตัวเนี้ยกำลังกินแม่เขาอยู่คือเป็นม้าแต่กินคนน่ะคือกินซากศพเพราะว่าคือเหยียบเหยียบแม่เขาจนตาย
อืม ครับ อืม
แล้วก็กินซากศพอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอมันมีคนลงมาเห็นมายิงปืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็วิ่งหนีหายไปในความมืดอะไรแบบนี้คนก็เลยแบบเอออันนี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วแหละมันชักจะแบบน่ากลัวขึ้นทุกทีทุกทีแล้วปรากฏว่าพอไปจนถึงแบบพอมันเป็นการเป็นเรื่องอาถรรพ์น่ากลัวมากจนแบบว่าคนก็ไม่อยากจะอยู่บ้านเนี้ยแต่ว่าพอทิ้งไปอยู่ต่างเมืองนานเขาก็เห็นว่าเอ้ยก็เสียดายบ้านเนี้ยก็เลยกลับมาอยู่กันใหม่ในรุ่นในรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรพอมาอยู่กันใหม่เสร็จเขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ไม่ได้กลัวว่ามีอะไรเพราะมันเรื่องเก่านานมาแล้วอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าพอมาอยู่กันได้ไม่นานก็เจอเรื่องไอ้ม้าอาถรรพ์ตัวนี้อีก
ครับ อืม
เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ก็เห็นม้าวิ่งไล่ตามแล้วก็ทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุเกือบเสียชีวิต
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วก็มีลูกหลานที่แบบว่ากำลังท้องอยู่ก็เสียชีวิตแบบเหมือนโดนมีอาการเหมือนโดนม้าหรือโดนรอยเท้าใหญ่ๆเหยียบจนเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ตลอดเวลาจนเขาเริ่มกลัวว่า <coughs> มันทำไมอาถรรพ์มันน่ากลัวขนาดนี้เขาก็เลยไปปรึกษาพระไปปรึกษาพระปุ๊บพอพระเห็นพอพระได้ยินปุ๊บพระก็เหมือนกับท่านก็คงนั่งทางในดูอะไรประมาณเนี้ยท่านก็เลยบอกว่าไปหาให้เจอเป็นรูปปั้นม้า
ครับ
ไปเก็บไปอยู่ตรงไหนในบ้าน
อืม
เขาก็ไปหาหาตรงไหนอะไรก็ไม่เจอสุดท้าย ไปเจอว่ามีการเอาไปฝังไว้ที่โคนต้นมะม่วงเหมือนกับพยายามจะไม่ให้มันออกมาอาละวาดอีกอะไรประมาณนี้โดยโดยญาติรุ่นเก่าๆแต่ปรากฏว่าก็เอามันไม่อยู่แล้วก็พอขุดขึ้นมาปุ๊บพระท่านก็ก็ส่งมาให้พระท่านดู
ครับ
พระท่านก็บอก ไปเอามาได้ยังไงไอ้ของแบบเนี้ยแล้วท่านก็บอก เดี๋ยวท่านจะเอาไปจัดการเองแต่เอาเอาไว้ไม่ได้เพราะเป็นอันตรายมากอะไรประมาณนี้แล้วหลังจากที่ท่านเอาเอาเจ้าม้าตัวเนี้ยไปแล้วเนี่ยครอบครัวนั้นก็ก็รู้สึกว่าจะอยู่ได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่มีเหตุเกี่ยวกับพวกผีมาบ้องตามมาทำร้ายอีกเรื่องเรื่องคร่าวๆเขาจะประมาณนี้แต่ว่าจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะถ้าใครอยากฟังรายละเอียดเต็มๆไปไปฟังในในรายการ
ครับ
The Ghost Radio ได้นะครับเรื่องคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้
อืม ซึ่งผีม้าบ้องนี้ตามตำนานนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ที่อาจารย์รอบทิศเคยมีข้อมูลครับ
คือผีม้าบ้องเนี่ย เป็นผีเฉพาะทางเหนือ ซึ่งผมมาเคยได้ยินตั้งแต่ไปไปหาหลวงตาม้าที่วัดถ้ำเมืองนาทุกท่านก็อยู่ทางเหนือนะแล้วก็ท่านก็อยู่แบบชายแดนติดพม่าเลย จำได้เลยสมัยนั้นนะท่านเคยพูดให้ฟังว่า เนี่ยผีม้าบ้องเนี่ย มันเฮี้ยนเฮี้ยนมากมันจะได้ยินเสียงม้าเสียงม้าวิ่งมาแล้วก็เป็นผีที่จัดการยากมากๆคือผีม้าบ้องเนี่ยเป็นผีอยู่ในตระกูลคล้ายๆกับพวกปอบ
อืม ครับ
แต่มันมันเป็นวิชาทางเหนือ ก็คือ เป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นวิชาคนที่เป็นผีม้าบ้องเนี่ยก็คือคนที่ไปทำวิชาแล้วก็ผิดครู
ครับ
อย่างถ้าเกิดเป็นภาคอีสานเนี่ยพอผิดครูก็จะกลายเป็นปอบ แต่ทางเหนือบางมันอาจจะมีบางวิชาไม่แน่ใจว่ามันเป็นวิชาประเภทไหนคงเป็นไสยศาสตร์ประเภทหนึ่ง แล้วพอทำผิดวิชาแล้วก็เลยทำให้ตัวเขาอะ กลายเป็นเหมือนกับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับอสุรกาย
ครับ
คือเป็นลักษณะของอสุรกายคือมีรูปร่างคล้ายกับม้าแต่ว่าเหมือนกับเป็นกึ่งแบบอาจจะคล้ายๆเสือสมิงทางภาคภาคภาคอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นม้าที่แบบ
ครับ
คือพอเป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันมันจัดการยากมากเพราะว่าคือถ้าเขาเป็นวิญญาณเป็นสัมภเวสีเนี่ยเราแค่แผ่บุญไปก็ก็จบเรื่องกัน แต่พวกเนี้ยมันไม่ใช่เป็นวิญญาณโดยเฉพาะแต่มันมันเหมือนยังคงร่างอยู่ หรือว่ายังยังมีมีธาตุมีอะไรอยู่มันทำให้ เราไม่สามารถที่จะแผ่บุญให้กับเขาได้แล้วก็พวกเนี้ย บางทีเนี่ยอย่างเป็นพวกลักษณะปอบเชื้อก็คือเหมือนกับว่า เขาต่อลูกต่อหลานกันไปได้ไอ้ลักษณะผีมาบ้องเนี่ยคล้ายๆเหมือนกันคือมันสามารถต่อไปสู่ลูกสู่หลานได้ซึ่งการต่อไปนี่ก็คือ
อืม
เป็นพวก ลูกหลานเนี่ยมีกรรมสัมพันธ์กับเขามาในอดีตเพราะฉะนั้นพอมาเกิดเป็นลูกของคนนี้หลานคนนี้ด้วยกรรมในอดีตมันก็จะทำให้ดึงต่อ ไอไออาถรรพ์ของตัวเนี้ยต่อไปยังลูกหลานได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งพอมีเรื่องของกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอีกก็ยิ่งทำให้ไม่สามารถที่จะแผ่บุญเฉยๆหรือว่าทำวิชาปกติเพื่อที่ที่จะล้างอาถรรพ์พวกนี้ได้ก็เลยกลายเป็นวิชาที่เรียกว่า แก้ยากมากพวกวิชาปอบวิชา วิชาม้าบ้องวิชาอะไรพวกนี้ค่อนข้างเป็นอาถรรพ์ที่ค่อนข้างน่ากลัว แต่ถามว่าในปัจจุบันก็คงแทบแทบจะไม่ไม่มีแล้วคาดว่าเพราะว่า
ครับ
ผมว่าแม้แต่คนทางเหนือเองปัจจุบันไปบอกว่าผีม้าบ้องบางทีเขาก็อาจจะไม่ไม่ค่อยรู้จักกันแล้วนะแต่ว่า
อืม
คือถ้าเทียบ คือเท่าที่เคยฟังหลวงตาท่านเล่าคือเป็นขนาดหลวงตาเองยังบอกเป็นผีที่จัดการยากมาก
อืม
และหลวงตาท่านก็น่าจะเคยเจอสมัยที่ท่านไปธุดงค์อยู่ทางเหนือทางอะไรประมาณนี้คือมันด้วยความที่มันไม่ใช่ผีปกติมันเป็นผีที่มาจากคนทำวิชาแล้วก็ผิดผิดครู พวกผีผิดครูเนี่ยเป็นผีที่จัดการยากยากมากๆเพราะว่าตัวเขาก็มีกำลังเขาเองแล้วก็มันไม่ใช่วิญญาณทั่วไปที่เราจะไปแผ่บุญให้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคือ ข้อคิดอันหนึ่งที่ได้จากตรงนี้คือหนึ่งการเรียนไสยศาสตร์เนี่ยมันมีโทษมากกว่าคุณ การไปพึ่งวิชาผีวิชาอะไรต่างๆพวกนี้เพื่อมาขอให้ผีมาช่วยมาทำอะไรเนี่ย
อืม
ถ้าไปผิดไปอะไรเนี่ยถ้าเกิดกับพระอะไรอย่างมากท่านก็ท่านก็ไม่ยุ่งด้วยก็จบแต่ถ้าเกิดเป็นผีเนี่ยถ้าเราเสียสัจจะกับมันมันเล่นเราคืนอย่างหนัก คือเท้านอกจากเราจะกลายเป็นบริวารของมันหรือกลายเป็น เป็นอาถรรพ์ต่อไปอย่างเงี้ยก็ก็จะทำให้เป็นกรรมที่ผูกพันกันไปแล้วก็
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเราอย่าไปประมาทว่าเอ้ยเราสวดมนต์เราแผ่บุญได้ไม่เป็นไรไปเจอผีอะไรก็ไม่ต้องกลัวก็ไม่ใช่ คือเขาจะมีภาษิตอยู่เสมอว่า อย่าเก่งกับผีอย่าอย่าลองดีกับพระอะไรประมาณนี้คือผีบางตนก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไปไหนคือเราสวดมนต์แผ่บุญอยู่เสมอเนี่ยดีแล้วแต่เราก็อย่าไปประมาทจนเกินไปว่าเฮ้ยฉันไปที่ไหนฉันสวดมนต์ฉันแผ่บุญก็คงปลอดภัยหมดอะไรประมาณนี้บางทีเราก็ต้อง
ครับ
ศึกษาสถานที่ที่มาที่ไปบางที่ยิ่งถ้าเกิดเป็นพวกตามป่าลึกๆตามหมู่บ้านไกลๆพวกนี้ผีจะมีความ เขาเรียกจะเรียกว่าเฮี้ยนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นดินแดนที่คนยังมีความเชื่อในเรื่องจิตวิญญาณสูงเพราะฉะนั้นความผูกพันกับจิตวิญญาณสูงปุ๊บเนี่ยมันทำให้กำลังจิตของเขามีความเข้มข้นอย่างพวกถ้าเกิดเป็นพวกกะเหรี่ยงพวกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นชาวเขาชาวดอยพวกเนี้ยวิชาเขาเก่งมาก
ครับ
บางทีพระภาคกลางอย่างพวกเราบางทีสู้ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าพวกนี้เขามีความเชื่อมั่นในผีเขาอยู่กับผีมาตลอดปู่ย่าตายายแล้วเขาก็พึ่งผีอย่างเดียวเขาไม่ได้เหมือนเราที่แบบมีอะไรก็เปิดไฟไปหาหมอไปอะไรได้ทุกอย่างก็พึ่งผีหมดเพราะฉะนั้น
อืม
เขาทุ่มทุกอย่างไว้ในนั้นนะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอวิชาพวกนี้บางทีถ้าเราไม่เก่งจริงๆหรือว่าเราไม่ภาวนาไม่มีครูบาอาจารย์ที่ดีไม่มีพระติดตัวไปจริงๆเนี่ยก็ ก็สู้ยากอยู่เหมือนกัน
อืม
เราประมาทไปได้ยิ่งถ้าเกิดใครไปเที่ยวป่าเที่ยวดงเที่ยวอะไรต่างๆพวกนี้ก็พยายามหาพระติดตัวสวดมนต์แผ่บุญอธิษฐานครูบาอาจารย์ช่วยเหลือไว้เสมอก็จะดีกว่า
ครับผม
ก็ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ ที่น่าสนใจเรื่องนี้ก็คือเพราะว่าเป็นผีแปลกๆซึ่ง คนภาคกลางอย่างพวกเราบางทีก็แทบจะไม่เคยได้ยินแล้วแต่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในในในทางภาคเหนือ
ครับผมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผีนะครับที่มีการ แนะนำมาจากคุณต้านะครับเพราะว่าได้ยินชื่อแล้วอาจจะเป็นผีที่แปลกนะครับพอเล่นแล้วก็มีการเล่าในรายการพอดีนะครับ The Ghost Radio ขอบคุณทาง The Ghost Radio ด้วยนะครับที่อนุญาตให้เราเอามาวิเคราะห์ในมุมมองของ GHOST GURU ว่า ผีแบบนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงเอามาเล่าให้เล่าสู่กันฟังนะครับใครอยาก ให้เรามาเล่าเกี่ยวกับเรื่องไหนเกี่ยวกับทาง The Ghost Radio นะครับหลังจากที่ได้ดูมาแล้วมีความสงสัยหรือมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจนะครับสามารถแนะนำมาได้คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่ามีตอนไหนมีผีแบบไหนที่อยากจะรู้ที่มาที่ไปหรืออยากจะรู้ว่าถ้าเจอผีแบบนี้เราจะรับมือยังไงเราจะ ต้องช่วยเหลือเขายังไงหรือว่าเขามาปรากฏตัวให้เราเห็นเพื่ออะไรนะครับ รู้เรื่องผีแล้วคุณจะกลัวผีน้อยลงหรือจะไม่กลัวผีในที่สุดนะครับกับพวกเรานะครับทั้งสามคนนะครับคุณต้าวันนี้ติดภารกิจนะครับผมอาจารย์รอบทิศก็เลยดำเนินรายการกันสองคน วันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับตอนใหม่ๆติดตามได้ที่ที่ช่อง YouTube GHOST GURU นะครับแล้วก็วันเสาร์สามทุ่มอาจารย์รอบทิศคุยกันสดๆเลยนะครับที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับแล้วก็นำเทปนั้นมารีรันอีกครั้งในช่อง YouTube ตอนวันพุธสองทุ่มครึ่งโดยประมาณ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา GHOST GURU นะครับวันนี้ผมกับอาจารย์รอบทิศขอตัวลาไปก่อนนะกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ